มีดังนี้ สืบเนื่องจาก
ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม ห้า ชั้น ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดประชุมปฐมนิเทศโครงการ โครงการศึกษาความเหมาะสมเพื่อบรรเทาอุทกภัย จังหวัดอุบลราชธานีนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า โครงการศึกษาความเหมาะสมเพื่อบรรเทาอุทกภัย จังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องจากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีได้ประสบปัญหาอุทกภัย จากอิทธิพลของพายุโพดุล และพายุคาจิกิ ทำให้ระดับน้ำในลำน้ำมูลเอ่อท่วมสูง เกิดน้ำหลากท่วมพื้นที่เกษตรกรรม และที่อยู่อาศัยของชุมชน เป็นบริเวณกว้างในหลายอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี ปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเกิดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปี สาเหตุหลักเนื่องจากจุดที่เกิดน้ำท่วมเป็นประจำ เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ที่รอยต่อจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษและตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง กับตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งหากเปรียบเทียบเหตุการณ์การเกิดอุทกภัยในอดีตที่ผ่านมา กับเหตุการณ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปริมาณน้ำหลากที่ไหลผ่านอำเภอเมืองอุบลราชธานี น้อยกว่าเหตุการณ์ในอดีต แต่เกิดความเสียหายมากกว่า ซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพการใช้ที่ดินในปัจจุบัน ที่ผ่านมากรมชลประทานได้เล็งเห็นปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหามาโดยตลอด จำเป็นต้องมีการวางแผนแก้ไขเพื่อบรรเทาปัญหาอย่างเป็นระบบ เนื่องจากสภาพพื้นที่และระบบลำน้ำมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับพื้นที่ลุ่มน้ำข้างเคียง และระบบลุ่มน้ำหลักจำเป็นต้องใช้ระบบบริหารจัดการและการคาดการณ์ที่สามารถบูรณาการทั้งปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ ซึ่งอาจเกิดผลกระทบต่อสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ดำเนินการ ดังนั้นเพื่อดำเนินการแก้ไขและบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี จึงเห็นสมควรศึกษาความเหมาะสมเพื่อบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีให้กับราษฎรต่อไป โดยกรมชลประทานว่าจ้างที่ปรึกษาในการศึกษาหาความเหมาะสมเพื่อบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อศึกษาจัดทำรายงานการศึกษาความเหมาะสม โครงการศึกษาความเหมาะสมเพื่อบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมุ่งเน้นในการบรรเทาปัญหาอุทกภัยอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับพิจารณาในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและจากการพัฒนาโครงการด้วย
ต้องมองที่ปัญหานิดนึงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นของพี่น้องชาวอุบลในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมาที่หนักหนาสาหัส ประเด็นแรกก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่เกิดจากพายุต่างๆที่เข้ามาในในแต่ละปีครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ ก็น้ำเนี่ยจะล้นจากแม่น้ำมูลนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นแหล่งด้านท้ายๆแล้วที่จะลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ เพราะฉะนั้นชีกับมูลที่มารวมตรงนี้ก็ประสบปัญหา คือแม่น้ำมูลไม่สามารถจะรองรับปริมาณน้ำที่ค่อนข้างเยอะตรงนี้ได้แล้ว เพราะว่าเรามีตัวเลขของการวัด สถานี เอ็ม เจ็ด แล้วก็สถานีต่างๆเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่น้ำที่มานี่ประมาณ สี่พัน บ้าง ห้าพัน บ้าง หกพัน ลูกบาศก์เมตร นะครับ เพราะฉะนั้นมันเกินละ พอเกินปั๊บมันก็จะล้นเข้าสู่ ที่นาที่สวนบ้านของพี่น้องชาวอุบลนะครับ คราวนี้การทำโครงการนะครับ เรา มาปฐมนิเทศก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับฟังข้อคิดเห็นก่อนนะครับ ว่าในแนวทางเนี่ยที่เราจะมาทำเรื่องของการแก้ปัญหาด้านการชลประทาน ให้ทั้งแก้ท่วมแล้วก็ เก็บน้ำแล้งไว้ด้วย นะครับ ตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีได้ให้ข้อคิดเห็นนะครับ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่า เราดูจาก แม่น้ำมูลแล้วกันนะฮะ ค่อนข้างใหญ่มาก กว้างเป็นร้อยๆเมตรนี่นะฮะ ถ้าเราทำอีกโครงการหนึ่งนะ ก็อาจจะเป็นลักษณะ คล้ายๆอย่างนี้ อาจจะเล็กกว่า มีแม่น้ำเกิดขึ้นอีกเส้นไหม มีเขื่อนเกิดขึ้นมาอย่างไรเช่น เพราะฉะนั้นระยะเวลาดำเนินการเนี่ย เราเราขอเก็บข้อมูล รับฟังข้อคิดเห็นสำรวจเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้วันแรกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีแนวทางชัดเจน เช่นเราจะขุดขยายคลองใหม่ขึ้นมานะครับ หรือทำคันขึ้นมาใหม่ หรือสร้างเขื่อนขึ้นมาใหม่ กั้นน้ำประตูน้ำขึ้นมานี่นะครับ เราก็จะเดินหน้าออกแบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราออกแบบเสร็จนะครับ รัฐบาล รัฐบาลคงให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเคยมาเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแผนเนี่ย เราก็จะของบประมาณรัฐบาลเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดโครงการขึ้นมาได้